แท็กป้ายยาครับทุกคน คลิปนี้ขอพูดกับคนที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะครับกับ iPhone Air นะครับ iPhone Air ตัวบางในมือผมนี่ไม่รู้มองเห็นกันไหมมันบางมากนะครับทุกคนแค่ 5 มิลนิดๆเองนะครับความหนาของมันนะครับก็คือเป็น iPhone ที่อีกหนึ่งตัวที่เรียกว่ามาแทนตัว Plus แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็คือแต่ว่าเขาออกมาเป็นไม่มีเลข 17 นำหน้าแล้วจะเป็น iPhone Air เลยนะครับก็มาพร้อมดีไซน์ที่บางเบานะครับแค่ขีดกว่าพันกว่ากรัมเท่านั้นเองเนาะแล้วก็ เรียบหรูดูแพงนะครับดูแพง แต่ว่าสิ่งที่เขาหายไปอ่ะมันจะเหลือแค่กล้องเดียวนะครับก็คือ main camera 48 ล้านนะครับสิ่งที่หายไปคือ ultra wide แล้วก็ตัว tele camera เนาะกล้องหน้านะครับมาด้วยความละเอียด 18 ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่าย Center Stage ได้เหมือนรุ่นอื่นๆเลยนะครับแต่แบตอาจจะน้อยไปนิดนึงถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับถ้าเทียบกับ 17 หรือ 17 Pro Pro Max เนาะแบตตัวนี้เล่นวิดีโอได้นาน 27 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับดีไซน์แล้วอ่ะ ใช้อารมณ์ในการซื้อทุกคนมันสวยมากมันสวยมากอันนี้ผมจับมาหลายรอบแล้วนะไม่ใช่เครื่องตัวเองด้วยแต่ว่ายังสนใจอยู่เลยนะครับก็แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ไว้ก็คือไม่มีซิมนะใส่ซิมไม่ได้ eSIM เท่านั้น แต่ว่าก็คงไม่ใช่ปัญหากับยุคนี้เท่าไหร่แล้วแหละรวมถึงเรื่องลำโพงนะครับเขาไม่มีลำโพงตรงก้นละปกติจะเป็นสตูดิโอเนาะนะครับอันนี้ไม่มีแล้วอันนี้เหลือตัวเดียวก็คืออยู่ตรงหูฟังของเราเวลาคุยโทรศัพท์เปิด speaker ได้ ทดลองแล้วเสียงก็โอเคนะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรเนาะแล้วก็คิดว่าเหมาะกับคนที่อยากใช้ iPhone ดีไซน์สวยแหละนะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็คือ 39,900 บาทนะครับ ในความจุ 256 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ไล่ระดับขึ้นไป ยังไงใครที่สนใจนะครับ กดตะกร้าด้านล่างพวกเราได้เลยนะครับ